ในจักรวาลนั้นมีความเป็นไปได้อยู่นับไม่ถ้วน การเดินทางของพวกเราคือการดึงเอาสายใยแห่งความเป็นไปได้ มาค้นหาความเป็นจริง ผู้บังคับขบวนรถไฟ himeko ยินดีต้อนรับสู่แอสทอ เอ็กซ์เพรส ขบวนรถไฟไม่ได้มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนัก เพราะจุดหมายของผู้โดยสารแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป ฉันเชื่อว่าต่อไปเราจะได้พบกับการเดินทางที่น่าสนใจแน่นอน เอาล่ะ เตรียมรอไว้ให้อยู่เลยล่ะ การต่อสู้คือศิลปะที่ประณีตซับซ้อน เรียงแถวเข้ามา มนุษย์ไม่เคยปิดบังความปรารถนาที่จะควบคุมท้องฟ้าดวงดารา และใช่ ฉันเองก็ด้วย ความหมายของการบุกเบิกก็คือทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้ดวงดาว และนี่คือคำตอบของฉัน ส่วนการบุกเบิกของเธอนั้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น